โอเคครับ สวัสดีทุกคนด้วยนะฮะ วันนี้เราจะมาสอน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  stream ในอม Omlet นะครับ ก็คือต้องไปที่ไอ้นี่ของเรานะฮะ โอ บี เอส ของเราหรือโปรแกรมที่เราจะ stream ฮะ ไปที่ตั้งค่าปุ๊บ แล้วก็ไปที่ stream และนี่ฮะ ก็คลิกไปที่ตรงกำหนดเองนะครับ โอเค เรียบร้อยใช่เอ้ย ต้องฝึกให้ไหมฮะ ไปที่ โอ บี เอส ของเรานะฮะ ก็คือจะไปที่ stream เกมแล้วมีโตรงนี้ฮะ นี่เราที่แอป Omlet นะครับ แล้วไปที่เพิ่มเติม
คนของ
แล้วก็ไปที่ stream desktop ของคุณนะครับ นี่ฮะ แล้วมันจะขึ้นหน้านี้มา นี่ไง แล้วก็จะเลื่อนไปที่ตั้งค่า stream key นี่ไงฮะ กดตรงนี้ไอ้ตรงกำหนดเองคัดลอกมา แล้วก็เหมาะนี่ไปที่ของผม ตื้อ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 นี่ไปที่ stream นี่ไง ตรงเซิร์ฟเวอร์ เอาอันบน ลิงก์อันบนมาวางที่เซิร์ฟเวอร์ อือฮึ แล้วก็ลิงก์อันล่างไปที่ไว้ stream key นี่รหัส stream โอเคนะฮะ โอเค แล้วก็กดนำใช้ตกลงนะฮะ แค่นี้ก็คือก็ stream ได้ฮะ ก็กด stream ไป แล้วมันก็ขึ้นที่แอป Omlet นะฮะ เนี่ย แล้วก็มากด stream เลื่อนมา กด stream อย่างนี้ฮะ แค่นี้ครับ แล้วก็อมเอาเอาแบบ ก็ stream ได้แล้ว อืม ตอนแรกก็งงว่าทำยังไงอ่ะอ๋อ แล้วมันก็ออกมา อยู่ดีมันก็ออกมาในหัวนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณนะฮะ แล้วก็อย่าลืมกดแชร์กดไลค์ หรือไม่ต้องกดก็ได้เข้ามาคอมเมนต์เฉยๆก็ได้ แล้วก็ถ้าอยากซื้อสติกเกอร์ไลน์ก็ add ไลน์ iG มาก็ได้ฮะ เดี๋ยวผมทิ้ง iG ไว้ใต้ description โอเค bye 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 bye.